สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ขณะนี้นะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ในบริเวณด้านหน้าทุ่งนะฮะท่านทั้งหลายอาจจะเห็นดูแปลกตาไปว่าเอ๊ะทำไมมายืนอยู่กลางทุ่งและที่ ยืนอยู่ด้านข้างผมนี่เป็นใครนะครับ ก็ต้องขอเรียนแจ้งอย่างนี้ครับว่าวันนี้ผมไม่ได้ยืนอยู่ที่ทุ่งนาในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเป็น ทุ่ง ในประเทศฝรั่งเศสนะครับ เป็นทุ่งกว้างนะครับ แต่ในทุ่งกว้างนี้มีสิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ที่จะพาท่านไปชมพร้อมๆกันนะครับ ก็คือมีวัดไทยวัดหนึ่งเกิดขึ้นกลางทุ่งแห่งนี้ ซึ่งเป็นวัดไทยวัดแรกก็ว่าได้นะครับ ที่มาตั้งในเมืองแห่งนี้ แล้วก็เป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางนะครับ ศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธที่อยู่ในเรียกว่าประเทศ ฝรั่งเศสตอนใต้ก็ว่าได้นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมวัดแห่งนี้ที่มาตั้งอยู่บริเวณทุ่งตรงนี้นะครับ เป็นครั้งแรกครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจนะครับ ว่าโอ้โหเรามาลงหลักปักฐานมาสร้างวัดขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นวัดที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของความศรัทธาในบริเวณนี้ครับ แล้วก็ที่อยู่ด้านข้างผมนี้ แต่ก่อนท่านทั้งหลายก็คงอาจจะคุ้นเคย จะเคยเห็นเป็นพระอาจารย์สอนกรรมฐานนะครับ อยู่ที่วัดยานนาวานะครับ แต่ก่อนเรารู้จักกันท่านในนามว่าท่านพระอาจารย์ มหาด็อกเตอร์นงนะครับหรือใครๆคนอาจจะเรียกติดปากว่าพระอาจารย์มหานงพระอาจารย์มหานงนะครับ วันนี้ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์นะครับ เป็นท่านเจ้าคุณชั้นสามัญแล้วครับ เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการท่านโดยพร้อมๆกันครับกราบนมัสการครับท่านเจ้าคุณครับ
เจริญพรโยมโบส
วัดกับ สมณศักดิ์อะไรมาก่อนครับ
ก็ อานิสงส์การสร้างวัด
<laughs> ครับผม
อานิสงส์การสร้างวัดก็เป็นเหตุได้รับพระราชทานสมณศักดิ์
ครับ ครับ ใกล้ๆกันเลย สร้างวัดที่นี่เสร็จแล้วก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ได้รับเมื่อปีไหนครับพระอาจารย์ครับ
เมื่อปี 2565
2565 ครับ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อปี
ครับ
65 แล้วก็ได้ รับพระราชทานจริงก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 แต่ซื้อวัด
ครับ อืม ครับ
เสร็จก็เมื่อปี 2565 เดือนสิงหาค้ม
โอ ครับ
ก็
ใกล้ๆกันเลยนะครับ
เรียกว่าก็ใกล้ๆกัน
ครับ
สำเร็จพร้อมกัน
พร้อมกันเลย โอ้อานิสงส์จากการสร้างวัดนี่มีมากมายจริงๆนะครับ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่
พระศรีวชิรธรรมวิเทศ
พระศรีวชิรธรรมวิเทศนะครับ โอ้ถือว่าเป็นมีสีเพราะว่าเป็นท่านเจ้าคุณที่เป็นปริญญายกถูกต้องไหมครับพระอาจารย์ครับ
เป็นปริญญาเก้า
โอ้โหปริญญาธรรม9ประโยคนะครับท่านผู้ชมครับปริญญายกนี่จะมีคำนำหน้านะฮะเป็นคำว่าศรีนะครับ พระศรีนี่คือแสดงเห็นว่าเป็นปริญญายกขั้นสูงใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ปริญญา สามัญปริญญา
สามัญปริญญาขั้นสูงนี่ก็ถือว่าเป็น พระปริญญาสูงที่อยู่ในต่างแดนนะครับ ซึ่งหาได้ยากนะครับ ส่วนใหญ่พระปริญญาสูงน่าจะอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมครับหรืออยู่ในประเทศไทยใช่ไหมครับที่จะออกมาลำบากตรากตรำในต่างประเทศนี่เรียกว่านับรูปได้นะครับ ท่านเจ้าคุณนงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ วันนี้กลับมาถาม ท่านเจ้าคุณนิดนึงครับ เหตุใดถึงเลือกสถานที่แห่งนี้ครับ
สถานที่แห่งนี้ เมื่อตอนที่มาดูเราก็ให้ agent หรือภาษาฝรั่งเศสเรียก agent ภาษาไทยก็คือเอเย่นตัวแทน
ครับ ตัวแทนในการหาที่ดินครับ
มาสำรวจดูแล้วก็ส่งภาพข้อมูลมาให้ดู
อืม
ที่แรกก็ยังไม่ได้เห็นของจริงก็บอกว่าน่าสนใจคือเราบอกว่าอยากจะได้ที่ไม่ใกล้ชุมชน
ครับ อืม ครับ
เนื้อที่สักประมาณ 2-5 ไร่แล้วก็
ครับ
ไม่ไกลจากเมืองลียงก็
แต่ ที่นี่เขาไม่เรียกเป็นไร่ใช่ไหมเขาเรียกเป็นอะไรครับ
เป็นเอ็กตา
เอ็กตรานะครับ
1 เอ็กตาก็ประมาณ 6 ไร่
โอ้โห1เอ็กตา6ไร่อันนี้ก็ไม่ถึงครึ่งเอ็กตาเลยครับ
ไม่ถึงถ้าประมาณ
เกือบจะครึ่งเอ็กตา
1 เอเคอร์
ครับ
1 เอเคอร์
ครับ
ก็เมื่อได้มาดูได้มาเห็นก็มีความรู้สึกว่า เหมือนเขาสร้างไว้ เพื่อเป็นพุทธศาสนสถานใช่
เป็นวัด ครับ อืม
เหมือนการออกแบบต่างๆ ทุกอย่างเมื่อเรามาเข้ามาที่นี่เรา ไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มเติม
อืมครับ
นอกจากฐานพระประธาน ที่นำมาประดิษฐานที่ตรงห้องพระแล้วก็ตรงลานไผ่
ห้องพระ ครับ
ลานไผ่จริงตัวเองเขาก็ทำเป็นเหมือนสวนเซน
อืมครับ
เราก็มาทำแท่นพระพุทธรูปขึ้นนอกนั้นใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาออกแบบตกแต่งไว้
แล้วก็ประดิษฐาน
ลงตัว
ครับ แสดงว่าเจ้าของเดิมนี่เป็นคนที่ชอบด้าน
พระพุทธศาสนา
พุทธศาสนาเป็นคนชอบด้านตะวันออกเป็นใครครับขอโอกาสนมัสการเรียนถามหน่อย
เป็น ชื่อ มิสเตอร์มิเชลฟิลิป
มิเชลฟิลิปนะครับ
เป็น ชาวฝรั่งเศส
ครับ
ปัจจุบันนี้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศสเปน
โอ้ครับ
แต่ว่าประวัติเขาก็เป็น คนที่มีความเลื่อมใสใน
พระพุทธศาสนา
ศิลปะวัฒนธรรมทางด้านพุทธศาสนาเอเชียเรา
ครับ อืม
โดยเฉพาะ ท่านก็เป็นลูกศิษย์ท่านดาไลลามะด้วยแล้วก็ที่น่าแปลกใจก็คือช่วงที่เรา จะซื้อเนี่ย
ครับ
เราก็ ช่วงนั้นมาติดโควิดสถานการณ์โควิด
ครับ
เซ็นสัญญา เรียกว่าเซ็นมัดจำไปครั้งที่หนึ่งปกติมันต้อง3 เดือนก็เสร็จปิดจ็อบ
ครับ
เขารอเราอยู่ประมาณปีหนึ่ง
โอ้โฮขยายเวลาจาก3เดือนเป็น1ปีเลยครับ
ใช่เนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้วก็เรื่องการขอเงินกู้ต่างๆใช่
อืม เป็นได้ยากลำบากมากช่วงนั้นนะครับ
ช่วงนั้น จนกระทั่งสุดท้ายเขาก็บอกว่าถ้าเรากู้ไม่ผ่านก็กู้เขาก็ได้
สรุปทุกวันนี้กู้ธนาคารหรือกู้เขาครับอาจารย์ครับ
กู้คนขาย
อ๋อก็คือเราผ่อนจ่ายกับ
กู้ ใช่กับเจ้าของ
เจ้าของเลยโอ้โฮหาได้ยากนะครับเจ้าของนี่
ใช่ ใช่เขาก็บอกว่าเขาก็เห็นใจ
ครับ อ๋อ
แต่เขาก็เชื่อมั่นเชื่อใจเราว่าเราเอาจริง
ครับ ครับ
เราชอบสถานที่แห่งนี้แล้วตัวเขาเองก็
อืม
ตั้งใจจะขายให้วัด
ครับ ย้อนกลับมาถามท่าน เจ้าคุณนิดหนึ่งครับว่า ราคาเท่าไรแล้วตรงนั้นทำสัญญาวางมัดจำให้แล้วเหลือต้องผ่อนอีกเท่าไรยังไงครับ
บ้านนี้ก็ซื้อขายในราคาประมาณ 885,000 ยูโร
885,000 ยูโรแหมเลขสวย 885นะฮะครับ
ใช่ แล้วก็ณปัจจุบันมัดจำไปตอนนั้นก็ประมาณแสนเศษ
วางมัดจำไปแล้ว แสนเศษๆยูโร
แล้วก็ ณปัจจุบันนี้นะณปัจจุบันนี้ ก็ต้องผ่อนเป็นระยะเวลา7ปี
7 ปีต้องใช้ปีเท่าไหร่ครับท่านอาจารย์
แล้วก็ ผ่อนมาแล้วปีหนึ่งเมื่อตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ถึงปัจจุบันนี้ก็ปีหนึ่งเหลืออีก6ปี
ครับ
ก็ต้องผ่อนชำระ เดือนละ 2,216 ยูโร
2,216 ยูโรคิดง่ายๆเร็วๆก็ประมาณ2 8 2 4 4 40 คูณนะครับก็ประมาณ 80,000 กว่านะครับต่อเดือน
ก็ประมาณ 80,000 กว่า แล้วก็
ต่อเดือน
อาศัยศรัทธาญาติโยมเก็บเล็กผสมน้อยญาติโยมมาทำบุญถวายสังฆทานที่นี่ก็คือสังฆทานสร้างวัด
ครับ ครับ
โยมมาทำบุญเล็กๆน้อยอะไรต่างๆผู้เป็นประธานสงฆ์เป็นหัวหน้าก็ต้องเสียสละเป็นผู้แทนสงฆ์รับเพื่อที่จะประทับบำรุงวัด
ครับ ครับ
ก็อาศัยศรัทธาญาติโยมทุกคน
อันนี้ถ้า ญาติโยมที่ดูรายการของเราอยู่ขณะนี้เกิดโอ้มีศรัทธาประสาทะอยากจะเป็นถวายสังฆทาน ช่วยผ่อนวัด ที่นี่จะทำยังไงดีครับท่านอาจารย์ครับ
ก็สามารถทำได้นะก็ญาติโยมก็สามารถติดต่อมาที่
ครับ
inbox Messenger ของวัดได้
ครับเข้าไป search ใน Facebook เลย
อาจารย์ก็จะ ใช้
พิมพ์ว่าคำว่าอะไรครับท่านอาจารย์
Facebook วัดนวมินทร์ลียง
วัดนวมินทร์ลียงนะครับพิมพ์ใน
ใช่
Facebook เป็นภาษาไทยนะฮะ
เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้
ครับ อ๋อวัดนวมินทร์ลียงนะครับ
ใช่ก็
ครับ
จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการโอนผ่านบัญชีได้หรือญาติโยมที่อยู่ในโซนยุโรป
ครับ ครับ
ในเมืองลียงฝรั่งเศสก็สามารถ เดินทางมาทำบุญที่นี่ได้เพราะญาติโยมที่นี่ส่วนใหญ่ก็
ครับ
แวะไปเวียนมาอยู่เรื่อยๆ
ครับ ถ้าสมมุติท่านผู้ชมศรัทธาสาธุชนอยู่เมืองไทยอยากจะทำบุญโอนเข้าบัญชีเมืองไทยก็ได้เหมือนกันไหมครับ
ได้ก็สามารถติดต่อบริจาคได้ที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ที่วัดพระเชตุพนได้เลย
อ๋อที่วัดโพเลยนะครับ
เพราะหลวงพ่อนี่ก็เป็นองค์ประธานผู้ก่อตั้ง
ครับ ครับ
และก็เป็นผู้ประทับวัดด้วย
อ๋อครับ
วัดนี้ก็ หลวงพ่อได้เป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ
โดยในสมัยนั้นก็มี คณะญาติโยมชาวพุทธเนี่ยไป ขอความเห็นในการที่จะตั้งวัด
ครับ
หลวงพ่อก็แนะนำว่าให้ทำให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายของที่นี่
บ้านเมืองครับ
ก็ตั้งสมาคมแล้วก็ส่งพระมาอยู่ในสมัยนั้นก็ส่งท่านพระสุพรรณ มาอยู่ก่อนหน้าพระอาจารย์
ครับ
พระอาจารย์ก็เดินทางมาในยุคที่2 เมื่อปี
ยุคที่สอง
2558
ครับผมจำได้ตอนนั้นผมยัง บวชอยู่นะครับก็มีโอกาสได้ติดตามเจ้าพระคุณสมเด็จท่านมาที่วัดแรกของท่านอาจารย์นะฮะอยู่หลายโอกาส
ตอนนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิมตอนนั้นเป็นบ้านเช่าถูกไหมครับนะครับยังไม่ได้ซื้ออ๋อนั่นซื้อแล้วนะฮะอ๋อครับตอนแรกเช่าก่อนแล้วค่อยซื้อไหมครับตอนนั้น
ตอนนั้นซื้อนะ ก็ยังซื้อเหมือนกัน สมัยแรกๆนั้นเช่า
อ๋อเช่าก่อนครับ
แต่ที่ล่าสุดก่อนย้ายมานี้ก็คือซื้อ
อ๋อครับแล้วปัจจุบันหลังนั้นขายไปแล้ว
ขายไปพร้อมกันกับวันที่ซื้อบ้านหลังนี้ก็โช
อ๋อครับ เอาขายเอาเงินอันนั้นมาดาวอันนี้นะฮะอ๋อหมดพอดีเลย
คดีว่าทาง
<chuckles>
แมรี่ลียง
ครับ ครับ
เป็นผู้ซื้อ เพื่อที่จะพัฒนาที่ตรงนั้นให้เป็นอพาร์ตเมนต์
อืม อ๋อ
ให้คนอยู่
อ๋อแม่เป็นคนซื้อเลยนะครับโอ้เพื่อที่จะไปพัฒนาเป็นที่อยู่ของคนที่อยู่ในเมืองนั้นอ๋อครับๆๆก่อนโควิดนิดหนึ่งนะครับตอนนั้น
ใช่ ครับ ใช่ก็เลยโชคดีไป ไม่รอนาน ตอนนั้นก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิด
อ๋อครับๆแต่ก็เงินที่ปัจจัยที่ได้จากการขายที่เดิมก็
มาซื้อที่นี่
มา มาจ่ายเงินดาวน์แล้วก็ซื้อที่นี่ไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกวันนี้ก็โอ้โฮ เดือนหนึ่งก็ประมาณ80,000กว่าบาทนะครับเลขกลมๆง่ายๆประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ว่า2,000กว่ายูโรใช่ไหมครับอีก6ปีนะครับ
6 ปี
เพราะฉะนั้นท่านครับ
บางเดือนก็ ไม่พอบางเดือนก็พอแต่ว่าก็อาศัยว่า
โอ้
สมทบไปเรื่อยๆ
ครับไอ้พอไม่พอนี่ทำไงครับถ้างั้นคุยกับเจ้าของบ้านเขายังไงครับ
นะ ก็
มีเท่าไรไปเท่านั้นก่อนอย่างเงี้ยเหรอครับ <chuckles>
ยัง ณปัจจุบันก็ยังไม่มีปัญหามาก
ครับ
ก็พอ
ขาดไม่เยอะ ครับ
เราก็พอหมุนไปได้
อาครับ
เดือน2เดือนเดือนชนเดือนบ้าง
ครับ ครับโอ้
ก็อาศัย ศรัทธาญาติโยมมาทำบุญ
ครับ อืม
ช่วยกัน
ครับ แต่ก็เรียกได้ว่ายังต้องเดินอีกหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นก็
ก็อีก6ปี
อีก6ปีนะครับท่านใดที่
แต่ก็ยัง ภายในระยะ6ปีเราก็ยังมีโครงการที่จะพัฒนาศาสนกิจเพิ่มเติมเช่นอยากจะซื้อที่ตรงข้างๆ
ครับ ขยายพื้นที่ด้านข้างครับ
เพื่อทำเป็นสวน
ครับ
เป็นปาร์คกิ้งบ้างเป็น
อืม
สวนหย่อมบ้างเป็นสถานที่ให้คนได้มาพักผ่อนหย่อนใจในวัด
ครับ พักผ่อนหย่อนใจเพราะ ทุกวันนี้แน่นเอียดนะครับคือเต็มพื้นที่เลยนะครับก็ถ้ามีงานการหรือว่ามีคนมาเยอะก็อาจจะไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอ
ครับก็เรียกได้ว่าเรื่องของปัจจัยวันนี้ก็แค่ปริ่มๆพอดีๆก็อาจจะต้องช่วยกันอีกเยอะนะครับผมฟังเองแล้วก็แหมรู้สึกศรัทธาแล้วก็รู้สึก
แต่ว่า
ประทับใจที่พระอาจารย์ได้มาอยู่ตรงนี้ได้นะครับก็เรียกได้ว่า ไม่ใช่ที่ที่เดินทางสะดวกมากนักแต่ก็ไม่ลำบากมากนักเพราะนี่ได้ยินเสียงเครื่องบินใกล้สนามบินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
คือสถานที่ตั้งตรงนี้ถ้าในความเห็นของพระอาจารย์ก็ถือว่ามีความพร้อมหนึ่งไม่มีเพื่อนบ้านรบกวน
ครับ ครับขยายได้
สอง เป็นธรรมชาติแล้วก็มีโอกาสที่จะขยายได้
ครับ ครับ
ไม่มีไกลเพราะว่าวัดนี่ ยิ่งไกลแต่ถ้าดีอยู่ที่ไหนคนก็ไป
คนไปหาครับแต่นี่ใกล้สนามบินแต่นี่ไปสนามบินกี่นาทีครับอาจารย์
แต่ ใช่ ประมาณ10 นาที
โอ้สะดวกมากนี่คือสนามบินลียงเลย
สนามบินนานาชาติลียง
ซึ่งเป็นนานาชาติบินจากต่างประเทศมาได้เลย
มาลงที่นี่ได้
ไปยุโรปด้วยกันนี่
ไปได้ทั่วโลก
ไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องไปได้หมดเลยอ๋อครับแล้วสถานีรถไฟหรือรถโดยสารใกล้ไหมครับ
จากวัดเดินไปประมาณกิโลเศษๆก็จะมีป้ายรถเมล์
อ้าวเหรอครับอ๋อเดินไปด้านหน้านี่เลยนะครับครับ
แล้วก็ใช่แล้วก็ จากวัดนี้ไปประมาณ2 กิโลครึ่งจะมีรถแทรมเวย์
ครับ เข้าเมืองลียงเลย
เข้าเมืองลียง
อ๋อครับระยะเดินได้
เพราะนั้นเวลาที่จะเดินทางไปเรียนหนังสือไปธุระก็เดินออกจากวัดไปขึ้น
ครับ
รถเมล์แล้วก็
ครับ
นั่งรถเมล์1ป้ายแล้วก็ไปนั่งแทรมเวย์ต่อ
อ๋อครับก็ถือว่าสะดวกนะครับกิโลหนึ่งถือว่าสะดวกครับไม่ไกลไม่ไกล
สะดวกดี ญาติโยมที่จะมาวัดก็ส่วนใหญ่ก็ชวนกันมามีรถมา
ครับ ครับหรือจะมา tram แล้วมาต่อรถบัสก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับอืมครับโดยเฉพาะถ้าจะต้องเดินทางสนามบินนี่อยู่ใกล้มากนะครับแล้วสมมุติถ้ามี
ไม่ได้ลำบาก
จะต้องเข้าไปปารีสอย่างนี้โดยรถ
ก็นั่งแทรมเวย์เข้าไปจนถึงสถานีรถไฟเลย
แทรมเวย์เข้าไป อ๋อครับไปถึงสถานีรถไฟเลยแล้วก็จากนั้นก็นั่ง
TGV
TGV เข้าไปแล้วชั่วโมงเกือบ2
ใช่
ชั่วโมงก็ถึง
หรือบางครั้งมันจะมีขึ้นรถTGV ที่สนามบินลียงก็ได้
อ๋อก็สะดวกนะฮะก็ขึ้น TGV ที่สนามบินเลยแล้วก็เข้าเมืองได้เช่นเดียวกันนะครับ
พระเชตุพน เชตุพนปารีส
เพราะฉะนั้นก็คิดว่า อนาคตทราบว่ากำลังจะมีวัดเพิ่มอีกวัดหนึ่งใช่ไหมครับท่านอยู่ในบริเวณเขตว่าปารีสเลย
ใช่ ใน ชานกรุงปารีสก็เป็นวัด
ครับ
พระเชตุพนกรุงปารีส
อ๋อครับ
ซึ่งได้เซ็นสัญญามัดจำไปเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา
โอ้เร็วๆนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นก็จากนี้ไปก็จะมีวัดเพิ่มอีกวัดหนึ่งที่พระอาจารย์อาจจะต้องไปช่วยดูแลถูกไหมครับ
และ ใช่ ก็ต้องดูแลทั้งสองแห่ง
ครับ ทั้งสองแห่งเลยครับ
ก็ได้รับ มอบหมายจากหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จให้ดูแล
ครับทั้งสองวัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็คงจะงานหนักมากขึ้นแล้วก็มีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ
ใช่ แต่ก็มีความสุขนะ
ครับ
ในการที่จะทำงานเพื่อพระศาสนา
เป็นโอกาสนะครับ
คือถ้าเราทำงานคิดเพื่อส่วนรวมเราจะมีความสุขมาก
ครับไม่ได้คิดเพื่อตัวเอง
เหนื่อย ใช่เหนื่อยแค่ไหน เดินทาง ก็มีความสุขกับการที่จะไปสงเคราะห์ญาติโยม
ครับ ครับ จรัถภิกขเวนะครับ ก็วันนี้ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างสูงนะครับที่เมตตามาให้ข้อมูลในวันนี้แล้วก็อยากจะขอ
เจริญพร
เรียนเชิญนะครับท่านศรัทธาสาธุชนที่ชมรายการของเราอยู่ว่าวันนี้เป็นโอกาสจริงๆครับจากนี้ไปอีก 5-6 ปีเนี่ยนะครับเรามีโอกาสที่จะได้ร่วมบุญได้ทำบุญกันนะครับอยากจะช่วย ระดมทุนนะครับแล้วก็ติดต่อมาตามที่ท่านอาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ผมเองก็ของคนหนึ่งขอปรารถนาว่าจะถวายปัจจัยร่วมสนับสนุนให้วัดพระอาจารย์นั้นได้อยู่แล้วก็ได้เป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนาต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอกราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีครับ
เจริญพร